สวัสดีครับผม วันนี้เราเรามาตอนกิ่งลิ้นจี่กันนะครับ อ่า เมื่อเลือกกิ่งได้แล้วนะครับ เราก็จะมาทำทำการคว้านกิ่งก่อนนะครับ หาบริเวณที่เป็นข้อตานะครับผม เราก็คว้านใต้ข้อเลย เหมือนตอนกิ่ง ไม้ทั่วไปเลยนะครับ หลักการเดียวกันหมดเลยเรื่องการตอนนะครับ หลายคนอาจจะทำเป็นแล้วแหละ คว้านไว้สักวันหนึ่งก็จะดีนะครับผม เพื่อให้เนื้อเยื่อเขาแห้ง เนื้อเยื่อเจริญนะครับ พอเรากรีดเสร็จแล้วเราก็เอาเปลือกออกเลยครับผม ลอกเปลือกออก แล้วก็ขูด กล้องไม่ตรงก็ไม่บอกผม นี่แล้วก็ขูด ให้เนื้อเยื่อเขา ออกให้หมดนะครับ ให้รอบกิ่งเลยครับผม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ขุยมะพร้าวหุ้มเลยครับ ขุยมะพร้าวแช่น้ำไปแล้วคืนหนึ่ง หุ้มเลยครับผม มัดสักสามครั้งนะครับ มัดกลางก่อนก็ได้ครับ ถ้ามีไอ้นั้นก็ก็ดีเลยนะครับ เขาเรียกอะไร สายที่เขาลูดเลยครับ <laughs> จำไม่ได้แล้วเรียกอะไรนะ เคเบิลไทเหรอหรือเรียกอะไร แค่นี้เอง เดี๋ยวมารอดูสิครับ ว่า นานไหมกว่าจะออก อันนี้ลิ้นจี่ที่ผมก็เพิ่งเคยตอนนะ ดูซิว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ไม่ได้ป้ายน้ำยาเร่งรากอะไรเลยนะ ธรรมชาติเลยครับ เราไม่ได้รีบร้อน จะดูซิว่าออกไหมนะฮะ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ